สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าก็ทำ พาสต้าใช่ไหม พาสต้าให้พี่พลอยทานแม่กำลังต้มเลย โอ้ก็ทำอย่างนี้เองเนาะ กำลังต้มเลย
Trois minutes.
ยังไม่เสร็จ
Trois minutes. Oui.
นี้ อันนี้คือน้ำจิ้ม
Trois minutes.
เชฟเชฟเชฟ <laughs> ยังไม่สุก
Oui. Trois. Un minute.
ยังไม่สุกดี <laughs> ดูดูดูไปทำ
Trois minutes.
อยากอยากทานพาสต้า อยากทานสปาเกตตี้พาสต้าอะไรประมาณเนี้ย แกก็ขยันเนาะอยากให้แกทำ แกอยากให้เราทานด้วย <laughs> เดี๋ยว รอรอ ยังไม่สุก พี่พลอยไม่ชอบสปาเกตตี้อ่ะชอบอยู่เหมือนกันแต่ว่าชอบอันนี้มากกว่าพาสต้ามากกว่า
No spaghetti. No spaghetti. Pasta. Mm. Good. Oui.
เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะ ทานพาสต้ากับพี่พลอยนะเดี๋ยวดูแก แกใส่เครื่อง เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะเดี๋ยวดูแกใส่ โอ้ยโอ้ยน่าอร่อยมากเลย
Hot, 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 hot. Oi. Ah.
เขาก็ทำอย่างนี้เนาะ
Ui, ui, ui.
เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำราด เขาไม่ได้แบบว่าเขาอันนี้ก็เดี๋ยวเขาผสมไปเลยแบบเดียวกันใช่ไหมอืมดูสิน่ะ แกทำหน้าอร่อย <laughs> แกทำที่ไหนพี่พลอยทานหมดทุกครั้ง
Oh. Oh.
เตรียมละเตรียมจาน
Yeah.
เตรียมจานนะ
Hot, hot, hot.
นี่อากาศ แต่ไม่ได้เปิดแอร์หรอกนะ ไม่ได้เปิดแอร์หรอก อยู่ข้างนอก วันนี้วันนี้แดดนะแดดร้อน สงสัยฝนจะตกตอนบ่ายอะเนาะคิดว่า เสร็จละ เดี๋ยวแกก็ใส่
Good, good. Okay. Oi. Little bit spicy, little bit. Tac, tac, tac. Yes.
จะใส่พริกด้วย
Little bit oil. Italy. Oui.
แกบอกว่าออยบ้านแก <laughs> น่าอร่อยเนาะพี่พลอยบอกว่าทำเยอะๆ นะ
Two minutes, two minutes, okay. Yeah, two minutes.
เดี๋ยวกิฟเพีย
Yeah. No, not finish.
ยังไม่เสร็จ
Now finish.
ยังไม่เสร็จ
Two minutes, two, two, two minutes.
<laughs> ไม่ได้เปิดทีวี ยังไม่ได้เปิดทีวี เปิดอยู่แต่ว่าพี่พลอยดูเพื่อนๆไงก็เลยปิด
Wait. Too much water now. No good.
After
Yes. It's okay. Little bit. Wait. Hot, hot. Mmm.
อร่อย
Yeah.
แกชอบทำกับข้าวนะ
Yeah. Come on. Yeah. Little bit. Not too much.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดกับพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ เดี๋ยวรอทานด้วยกันนะคะเตรียมจานไว้แล้วเนี่ย แต่ยังไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ
Oh. Okay.
น่าอร่อย
Slowly, slowly. Five minutes. Finish.
เก็บไว้ห้านาที พอดียังอยู่ในหม้อนี้อยู่ ยังไม่ต้องใส่จานเนาะเดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้ เตรียมจานไว้แล้ว <laughs> คนละจาน
<laughs>
อย่าลืมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งพี่พลอยนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวมาทานกับพี่พลอยนะคะพาสต้าจ้าบ๊ายบายป๊าปี้บ๊ายบา
Bye bye, finish.
ย
Oh, yes, yeah.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
No, no, bye bye. Yeah, so finish, finish, finish. Go, yeah. No, finish, finish.
นี่เขาบอกว่าให้ใส่จาน
Oi. One, two, three. For lady, big. Papa, little bit, คุณปุ้ย Papa, คุณปุ้ย Okay. Ciao, ciao.
<laughs> เสร็จแล้วน่าทานนะเนี่ยน่าทานไหมน่าทานเนาะอืมแกทำน่าทานเลยแหละอุ้ย ทำน่าทานนะคะเดี๋ยวไปทานพี่พลอยนะคะบ๊ายบายจ้า
Bye.